สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้8:52 นาทีครับ ตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับสองท่านนะครับ อาจารย์เตาครับ อาจารย์เตา
ยึดรถครับ
เกิดบ้านเลขที่ เอ้ยชื่อบ้านเลขที่เท่าไหร่
73ครับ
73หมู่ใด
หมู่3ครับ
หมู่3ครับ บ้านยัง
บ้านปะคือฮะ
บ้านพะคือครับตำบลพะคือ
ตำบลพระลับครับตำบล
อำเภอโอ้ตำบลพะลับโอ้ยบ่คือกันอีกโอ้ย อำเภอหยังก็
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมียงจังโอ้คนในเมียงตัวนี่ไหม
คนในเมือง
เออคนขอนแก่นครับพี่น้องครับหนุ่มขอนแก่นครับ
ผม
อันนี้ก็เดินออกทางเดินมานำอาจารย์เตานะครับ
มายึดรถครับ
อาจารย์เตาก็ขันอาสาที่จะขับ พระราชรถมาให้นะครับโอ้ดีใจหลายครับมื้อนี้
ยึดรถครับ
ยึดรถครับ
ผมจะไปส่งลงโดมลงกับยารถไปอีกนะ
ปาโทสุดยอดนะ <laughs> เอออาจารย์เตาขับรถให้พี่น้องครับ100เท่าไหร่โล147โล
ประมาณ
เออ
140กว่าโล
มาฮอดพี่แล้วครับ เราจะเดินทาง จากงานเมื่อคืนนี่พี่น้องครับ วัดใหม่ หนองบัวลีครับ
จำได้ใช่ไหม
เอออยู่อันอำเภออันอิหยังก็คือสมพวง วัดเจ้าคณะอำเภอฉลองงานเจ้าคณะอำเภอมื้อนี้เราสิเดินทางไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพื่อที่จะไปทำการแสดงมินิคอนเสิร์ตนะครับ ไปทำการแสดงมินิคอนเสิร์ตครับ น้องหญิงพี่แมนมณีวันบอสโจ แล้วก็ทีมลำเพลินโชว์นะครับ แล้วก็ทีมงาน เพชรลำเพลินนะครับ ศิลปินทางเพชรลำเพลินนะครับ นักดนตรีสองทีมครับ ทีมสาวน้อยแล้วก็ทีมเพชรลำเพลินนะครับ อันนี้อาจารย์ตอมานำเฮาแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งครับ อาจารย์ต้นครับบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่27
27ครับผม หมู่
หมู่5ครับ
หาครับตำบล
ตำบลพะลับครับ
บ้าน อ้าว
อ๋อ ยี่ดิ
พระรับอีกแล้ว
แม่น
เอาเตะ
พระรับแล้วเป็นคนพาวัดใดวะ
เอาอีนี่เตะ
เราลึกลับเด้ครับ
ของ
<laughs>
ไอ้อยู่ในพระลับอยู่เตะ
แม่น
เอ้า ผมนึกว่าเป็น
เอาบ้านยังบ้านยังวะ
มันเป็นตำบลพะลับเด้บ้าน
อันตั้งอันนั่นแหละ
บ้าน
หัวถนนครับ
พี่น้องคิดมึงสองคนนี้อยู่นำกัน แต่ว่าบ่รู้จักว่าอยู่ตำบลเดียวกันบ่เมื่อยเด้
มันมีแนวกั้นเด้ครับ
โอ้มันมีแนวกันติ
มันมีหนองน้ำใหญ่กั้น
แม่น
โอ
มีแม่นครับผมนึ
ไว้ครับ
้มันอยู่คนละฝั่ง
กว่า
แม่น
โอ
เราขึ้นอันตำบลอันนี้แล้ว
้ พระรับนี่มันอยู่อันโซนทางไหนฮึ
ส่วนสิออกไปอันเชียงยืนครับ
อ๋อโซนเชียงยืนทางข้างโกสุมเฮานี่เนาะ
แต่ว่าถ้าออกไปเชียงยืนเลยสิเป็นตำบลบึงเมี่ยม
โอ
มันอยู่กึ่งกลางระหว่างสิเข้าเมืองกับออกเมืองน่ะ
้ อ๋ออ๋ออ๋อ
ความคิดผมไหม
ตำบลพระลับ
สิว่าคนในเมืองกับในเมือง
แม่นก็ในเมืองนั่นล่ะก็อำเภอเมืองเนาะก็สิคนในเมืองตัวเนาะโอ้ย
แม่น แม่น
อยู่ใกล้สถานที่
สิว่าบ่เมืองกับบ่เมืองนี่แหมเพราะว่ามันอยู่กึ่งกลางแหม
เออ เออ
ระหว่างเข้าเมืองกับออกเมือง
เออ
มันเลยไปไสมาไสง่าย
ดีแล้วดีแล้วอยู่ในเมือง โอ้ถ้าของเราเป็นของเราอยู่ในป่าพุ่นไหม
โอ้ย ไอ้แกไอ้บ่เย็นเด้อเนี่ยผมว่าต้องไป
เออมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะยามขี่รถเร็วแต่ว่าเราบ่อยากขี่รถเร็ว
ผมขับรถจนมือผมนี่
เออเขาไปถ่ายอยู่โดม
อากาศมันร้อนแม่น
ไปฮอดแล้ว
จนมือผมมัน
เพราะว่าเครื่องข้างหน้ารถมันร้อนมันก็เครื่องน้อยเนาะเครื่อง 1,200หนึ่ง
ธนาคารแล้ว มันที่เขา
เพราะว่าคันขี่รถช่วง จั่งซี้น่ะเป็นตลอด
รถ จอดครับ
มาทาง วัดทิพย์ประสูติ
เราจนได้จอดพู้นเดะ
ร้อนหอนยังไง
เออ
ก็คือต้องแบบขับค่อยๆแม่นบ่
แม่นค่อยค่อยค่อยขับแล้วก็จอด
เออเขาไปถ่ายอยู่โดมนี่
จอดดู๋ที่สุดก็แฮ่งดีที่สุด เพราะว่ารถเรามันบ่ได้แรงนะ
ผมว่าอยู่เขาโค้งมันก็เย็น
เออเขาไปถ่ายอยู่ในโดมรถ
ยามเขาโค้งมันเย็น
มันสิมาเป็นบางบาดดอก
จนเหงื่อออกแบบ
ครับ
ฮ้วยตอนนั้นเราขี่รถมากรุงเทพจนเหงื่อแตกเนาะ
เอ้ยเนี่ยเย็นเนี่ยเอ้ยเนี่ยเย็นนะ
แม่นมาแล้วบัดนี้นี่ขี่รถส่ำนี้ล่ะเย็นชิบหายวายวอดเลย
ตอนนี้เย็น
อ๋อต้องขี่ช้า
อีหลีเราก็ถึงบ่อยากขี่เร็วเป็นจั่งซี้
ก็อยากฮอดไวๆไปเฮ็ดธุระ
ๆสาวสาว สาว
สาวๆเหยียบใส่เลย
อ้าวๆๆๆๆใจเย็น
บีบแต่บีบแต่
ห่ามันเป็นเด็กน้อยเฮ็ดจั่งใด โอ้เนาะอันนี้ศิลป แต่ว่าอั่นน้องๆก็จะอันนี้สิเมือบ้านเนาะพากันเมือบ้าน
เพราะว่าบ่ได้
โอ้
บ่ได้เล่นมินินะครับอีกมินิก็อีกทีมหนึ่ง
สาวครับผู้สาว
เออก็ดีใจนำที่เห็น
เอาเขาเจ้าสิเลี้ยงบ้านไว้แท้ครับเขา
ว่าสิเข้า ไปซื้อไม้กลองไปเฮ็ดธุระครับ
เออ เขาไปซื้อไม้กลองครับ
เขาไปเลี้ยง
อยู่ที่มาราธอน
อีสิละเย็นเด้คันขับค่อยรถคันน้อย
มาราธอนอะไรนะ อยู่ในเมืองขอนแก่น
มาราธอนขอนแก่น
เออมาราธอนขอนแก่น
แล่นบ่มาราธอน
แม่นได้ไปแล่น
แล่นมาราธอน
จักหน่อยก็สิฮอดแล้วพี่น้องอีก11เอ้ยอีกเท่าใดโล
11 โลครับ
11โลครับโอ้ย
ถ้าขับส่ำนี้เย็น
แม่นครับ
ขับส่ำนี้แหละ
แม่นอ้ายเคยเหยียบ120ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เครื่องมันร้อน
จนเหงื่อออก
อ๋อแสดงว่าต้องเหยียบ120มันจังสิเย็น
บ่
ได้
120มันร้อน
อ๋อบ่
<laughs>
เอา
เออ
แล้วมาเหยียบตรงนี้
ร้อนแต่ฮอดไว แต่ว่านี่เย็น
เย็นแต่ฮอดช้า
แต่ฮอดช้าแต่ก็เย็น
เออ เอ้าบ่พอ9โมงกว่าดอก9โมงกว่านี่แหละเขาเจ้ามาฮอดไปล่ะ ฮะ
บ่เกิน9 โมง
คนมารับนี่แหม
โอ้ใกล้ใกล้ฮอดแล้วบ่เป็นหยังหรอก
ติ
ถ่ายนั่นล่ะ
ใกล้ฮอดแล้วติ
บ่เกิน 9 โมงครึ่งฮอดครับเพราะว่าเลี้ยวขึ้นไปนี่เลี้ยว
มันคือบ่บีบแต่
โอ้ได้สองคลิปเด้อพี่น้องมื้อนี้
อ๋อมันออกนี่ ออกไสวะ อ๋อมันออกถนนนี่
เนี่ยคุ้นๆเนี่ย
อ๋อ แม่นเขาไหลบ่นี่
น่าจะแม่นไปทางนั้นไปเขาไร่บ่
สิแม่นตั่วเนาะ
แม่นบ่แม่น
แม่น
นี่เด้ แม่น
แม่นครับ
แม่นครับผม
อันนี้เราสิออกไปเส้นอันมาจากขอนแก่น
จำทางได้แล้ว
เออคันตรงไปพู้นมาจากขอนแก่น
แม่น
ท่าแพะ
อันนี้ท่าพระข้างหน้าจำทางได้แล้วไปเลย
แม่นท่าแพะ โอ้สุดยอดนะวะ ได้น้องมาขับรถให้ครับขับรถบ่เป็นเด้แต่ว่าก็มาขับรถให้
ครับบ่เป็นครับจับเที่ยแรกครับ
แม่น ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกแต่ว่าครั้งที่20
เบิ่งครับเบิ่งครับ
ครั้งแรกของมื้อนี้
เบิ่งครับ
เบิ่งหยังครับ
เด็กน้อยหัดบ่ดีครับไปโรงเรียนสวย
ไปโรงเรียนสวยไหนเขาขี่มอไซค์ไป
จังซี่ต้องเฮ็ด จังซี่ต้องเฮ็ดจังไดเนี่ย
ทำไมถึงว่าโรงเรียน
<laughs> ก็มักดักเรียกเดียวกันอยู่ซั่น <laughs> โอ้กูไป
นี่นึงโต
<laughs> โอ้เมื่อยน้ำซุปดีเลย
มาแห่งเด้อ
นั่งเรื่องอิหยัง
ครับภาษาบ่เป็น
ปิดฟรีปิดภาค8
ฮะ
บ่รู้เรื่อง เด็กน้อยบ่รู้จักดอกบุ้ย ดีบ่ดีเมืองหลายกว่าเราอีก
นั่งอิหยัง
สอนหาซะแตก <laughs> โอ้ ผู้ใดสอนได้เลยโอ้
ทำไมถึงมาโรงเรียนสาย
เออ
คุณหนูไม่ได้มาโรงเรียนสาย
<laughs> เอา อันนี้ไม่หลุดคุยกันประมาณนี้แหละพี่น้องครับเออบ่ซื้อเทฮาปาร์ตี้คือเก่าครับเออ เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ
เอ้าครบแล้วบ่ครับ
ใกล้จะฮอดหม้องแล้วพี่น้องครับเป็นกำลังใจช่องบาสและมืดวิเชียวครับ
กับ
จะได้ก็
ช่องเต้ามือกลองสาวน้อยลำเพลิน
อัน เออฝากช่องอาจารย์น้องเต๋าอิหยังวะนะ
เต้ามือกลองสาวน้อยลำเพลิน
เต๋ามือ
Official ครับบ่ค่อยลงคลิปหรอกครับ
เต๋า เออเป็นหยังคือบ่ค่อยลงคลิป
เน็ตซ่า
อ๋อเน็ตซ่า ผู้ใดใจดีสิซื้อเน็ตสู้ให้อาจารย์เต๋าครับซื้อเลยพี่น้องครับผู้ใดแบบว่าเออ
ขอบคุณครับ
บู๊ยขอบคุณท่าเด้
ขอบคุณ ขอบคุณด่าเลย
<laughs> ใกล้สิฮอดบ้านแพงแล้วพี่น้องครับ แต่ว่าก่อนสิฮอดบ้านแพงบ่มีบ้านถูกมีแต่บ้านแพงครับช่วงนี้
อืม
โอ้ยเล่นเจ้เล่นไร้สาระเอ้าคนหายครับ
เอา
<laughs> พี่น้องคนหาย้
โอ
อัศจรรย์จ่าแจกแกงแปงกับข้ากระปู
เดี๋ยว
คนหาย
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
เมื่อกี้ยังอยู่นำกันอยู่
เป็นไงวะ
คนหายวะโอ้สุดยอดดีวะ เกิดอะไรขึ้นครับโอเคครับพี่น้องครับฝากคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้จะมีสวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีคน ออกมาอีกครับ